สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Benz E250 นะฮะ ตัวนี้เป็นโฉม W212 มาด้วยอาการประจำตัวนะครับ อาการประจำตัวของเรือลำโพงเปื่อยนะฮะแบบนี้ เราเห็นนะฮะนี่ฮะลำโพงหลุดแบบนี้เลย โดนไม่ได้เลยนะครับวูฟเฟอร์หลุดไปหมดแล้วนะครับ นี่ฮะมีอาการแตกนะครับ เวลาเราเปิดเพลงนี้ฟังไม่ได้นะครับทำการเปลี่ยนใหม่ทั้ง 4 บานเลยนะครับ อาการเดียวกันเลย ประตูหน้าช่างเจาะออกไปแล้วนะครับ แบบนี้ฮะ เนี่ยเราจะเห็นเลยนะฮะแบบนี้ เก่าๆนะครับแบบเนี้ย ของเดิมเนี่ยมันจะเปื่อยอย่างนี้เลย ขอบมันจะเปื่อยอย่างนี้เอามือสะกิดนี่ <laughs> หลุดเลยนะฮะมือสะกิดนี่หลุดเลยนะฮะน้าสะกิดให้ดูนะฮะแบบนี้หลุดเลย นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ใช้แบรนด์ Boswick นะฮะตัวนี้ฮะ ใช้ Boswick ตัว 654 นะครับ เป็นลำโพง Coaxial นะฮะ 4 way 4 ทางนะครับ ติดตั้งลงรถ เดี๋ยวรอชมงานติดตั้งลงรถว่าสวยงามขนาดไหน โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมงานติดตั้งนะครับ การติดตั้งลำโพงใน Benz W212 นะครับ เริ่มที่ประตูหน้านะครับ ซ้ายและขวานะฮะ ข้างน้องติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างนี้ก็ติดตั้งเนี่ยมาดูใกล้ๆครับ นี่ฮะ Boswick นะครับ 654 นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ 6.5 นิ้วนะฮะ ลงในตำแหน่งเดิมนะครับของตัวรถนะครับ มันเป็นลำโพงวูฟเฟอร์นะฮะ Mid Range Tweeter Super Tweeter นะฮะ 4 way นะฮะแบบนี้ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อประตูหลังนะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ ประตูหลังก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะฮะ เดี๋ยวทดสอบเสียงแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบเสียง นี่ครับ ประตูหลังซ้ายเรียบร้อย นี่ของเดิมนะฮะป่นแบบนี้เลยนะครับ มาดูประตูหน้าซ้ายครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ